อุ้ย
ใส่อันไหนดีนะ คอร์สขาดอีก2จากเอา ปรมาจารย์ศาสตร์ก็ใส่ไปแล้ว ขาดอีก2เหรอ บทสวดย่อแล้วกัน อะดรีนาลีน อะดรีนาลีน อุ้ยแต่อยากเอานักล่าสมบัติไปมากกว่า นักล่าสมบัติ3
ผีชื่อตายยาก
กูคือไม้ขีดไฟนี่ ตายก่อนเพื่อนตลอดเลยนะคะ บอกเลยคนเนี้ย ถ้าเจอในเกมเนี่ย ตายง่ายมาก แนะนำให้ฆ่าก่อนเลย
เอ้ยเดี๋ยวพี่ ไม่ง่ายๆนะพี่สำหรับผมนะ
เดี๋ยวปลดออกจากเมืองทิพย์เลย
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะหนู
วัดล้างโล่งมาก เหมาะกับผีพายมากแบบเนี้ย
โอเคฉันจะไม่หาเรื่องจูคนแรกเลย
น้องปาดพยายามเล่นแอบๆก่อนแรกๆอ่ะ
แอบแล้วไงพี่มันมีคนลากมาหา ไหนก็ไม่รู้
ผีพายอยู่ชั้นล่าง
ฮะผีพายเหรอ
พี่ว่าอย่างนั้นนะ
เออหนูว่า เสียงก็
เอ้า หนูไม่ได้เป็นกระเทย ใครว่าหนูเป็นกระเทยลูกไม่ใช่
ใครถามวะ ใครถาม
ใครว่าหนูเป็นกระเทยไม่มี
ใครถามมันวะ
เธอมีงู เดี๋ยว ถามเขาก่อน แป๊บหนึ่ง รู้ได้ไงว่าฉันมีงู งง
<laughs> โป๊ะมาก
ก็แท็บดีอยู่นะ
ดูยังไงก็โป๊ะ
เป้าตุง แรงมาก ติมก็ต้องเป้าตุงอยู่แล้ว เพราะติมใหญ่
อุ๊ย ว้ายเบลค่ะเบล skin
ขา ใหญ่ ขาใหญ่ อิซาเบลล่า
ไม่ใช่เบล skin นี่วอลเลนเจอร์ skin นี้ผมมีซะด้วย
สวดเลยค่ะ สวดเลย
โอเค ต่อ
อุยยูริโคนิส อุปกรณ์ตกแต่งเขาเท่มากเลยอะ
อุ๊ย อยากได้ดาบข้างหลังอะไปเก็บดาบ
นำสวดเร็ว อย่าทำร้ายเจนนะอีผีบ้า <laughs> อีเจนไม่นะอ้าอีเจน่
ไม ไอ้จีมันไม่เอากูแล้วบายมันพิธี
เนี่ยผิดทุกพิธีว่ะ
ทำพิธีเหรอคะดูเลยไว้ไม่โดนมันไม่โดนไม่อยากตาม
พาไปที่อื่นอย่ามาจุกแถวนี้ไปที่อื่น
ได้ ลากออกให้เลย บายบายตามกูด้วย
ถ้าชุบอีเจนมาอีเจนจะขิดไหมวะ
ไม่ขี่ ไม่ขี่ไปเลือดเต ปาเซ่ได้ปีศาจชุดยาว
คนนี้เขาเป็นอะไรวะ เขาบอกว่าอย่าสวด3คน
ยูรี่ยูริอีคิคาโบอีโซซานีโน ไว้ครับผม
น้องปาดพี่ขอนานๆหน่อย3พิธีได้ไหมปาดทำได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ทำได้แค่1 วิ <laughs> เอาไปเลยเดี๋ยวนี้ป้อง ไว้เป็นตามเสียงวีวี อีนี่ ไปอีสัตว์ อุ้ย Somebody help me อะไรก็ได้ ให้มันมีของวางไว้เยอะๆนะผม
เอฟหน่อยค่ะ
ไม่อยู่แล้ว ถ้ามันมีของเล่นเยอะๆอะพี่ผมเล่นได้นานแบบนั้นแหละ
อีเจนน่าจะตายนะเจนโดนซ้ำ ยาอยู่หลังโบสถ์ยาอยู่หลังโบสถ์ไปเอาก่อน ข้างโบสถ์ข้างโบสถ์นั่นแหละพี่เห็น
วิ่งวิ่ง
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ
วิ่ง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 
เจนขีดตรงนี้ตรงนี้ตรงโบสถ์เล็กตรงใกล้ๆโบสถ์เล็กอ่ะ
โอ๊ยมันอามาผมใจไม่ได้
สู้ๆ
เอ้าเขาพูดไม่ทันอีกมันอีนี่อี
หายแล้ว
toxic
อุ้ยเชี่ย ฆาตกรต่อเนื่อง
จบแบบนี้ที่ไปแล้วใช่ปะ
ทำไมตาขึ้นอย่างนั้นน่ะเบล
จบตอนนี้ที่จะไปแล้วใช่ปะ
จ้า อุ้ยเชี่ย อย่าทำหนู อุ้ย เชี่ยบักประตู
แต่พี่เหตุผลที่ผม เอาวิสา
อ้ายอย่าทำร้ายติ่มนะ
อย่า
ป่าอ้ายเชี่ยตีไกลจังวะ
หายเลย มันวิ่งช้าไหม
เอานี่ไปกินอีดอกอ้อยติดวัดติดโบสถ์
แล้วเกิดที่ไหนเนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยติมด้วย
ไปช่วยขอฉีกยาก่อน
มึงเดินไวไปไหมอีเบลโอ้ยเจ็บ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 อีดอกทอง
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
ไม่ไหวแล้วอ้า
ไปสิวีโกตูเย่
โอ้ยตุเย่มารุโกะเดินไวชิบหาย
ไอ้เหี้ยคัตเตอร์เบลเอาไปเลยจากดิปป้องไปโดน อุ้ย นี่เขียนสองยากจริง
น้องคนนี้ขยันพิมพ์มากเลย
เออเอาเวลาบีมาตั้งใจเล่นดีกว่านะ
ไม่หรอกเขาน่าจะเรียนพาณิชย์น่ะน่าจะเรียนพาณิชย์
เออ ไว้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 อุ้ยเชี่ยเกือบโดน
แฟดอยู่แป๊บเดียว
แต่มันจะล้างในตัดได้ไวนะเอาไปเลย
เหรอ
ไม่โดน ได้มาล้างในตัดไว ถ้ามันไม่ตามเสียงวีวี
หนูเข้าโบสถ์ได้ไหมเพื่อนผูกสายสิญจน์อยู่ นั่นน่ะเออ ตามตามตามลงลง
โทรศัพท์ค่ะจีวีโทรศัพท์
อุ๊ยโดนผีหลอกอึ๊บเออ
โอ๊ยเอ้าอีนี่ ไอ้สัตว์
ฉันว่าขิดว่ะ ทำไมเบลตาลอยแบบนั้นน่ะเออ
<laughs>
<laughs> อ่า
เออไอ้คนนี้เจ็ดสองยากจัง เย้มารุโกะ
ไปไล่อียูริคนนั้นเลยมันยังไม่เคยตายเลย วิชิบหายไม่ได้แล้วต้อง save ยูริ
ไอ้ต้องแซฟยูริ
สาม ใช่ใช่พี่ต้อง save ยูริ ยูริจะตายไม่ได้
ยูริเสียวฮิตุยเยมารุโกะ อ่ะก็สามสี่
เขาไปไหนวะน่ะ
เออตกรู้
ผีตกรู แล้วสุด
<laughs> ทีเดียวตกรู้ ไม่ต้องไปทางมันพี่ เออ ตาย เอออี
ให้นางตีพี่ เออ
เออ
ยูริจะได้รอดนี่คือวิธีเดียวที่เราจะรอดจากที่นี่ ยูริหนีไปแต่นางมีฆาตกรต่อเนื่องอิชิบหาย
แต่ มัน อ้าว
ยูริบอกเมืองมาไม่ทันมันจะพิมพ์พี่รู้อีคนเนี้ย
จริง
นางหยุดนิ่งแล้วนางจะพิมพ์
อีนี่พิมพ์เก่ง พิมพ์เก่ง โอเคพี่ไปแล้วใช่ปะ
จ้า ขอบคุณน้องปาดมากเลยนะคะ
สักทีนะ ที่ช่วยมาตายไวๆ
ใช่น้องปาดตายก่อนเพื่อนเลย
ไม่ได้อยากจะจุ๊บเลยอะ